สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำกบคิ้วนะครับ285นะครับ สีสันก็ แบบนี้ 4.5 เซน มีหลายสีนะครับ เดี๋ยวลอง test action ให้ดูนะครับ ว่าจะกระโดดแบบไหน รอดูครับ เนี่ยครับ วิ่งประมาณนี้ ดูรอบต่อไปครับ เนี่ยครับ วิ่งยั่วๆแบบนี้เลย ซูมไปอีกได้ไหม ซูมให้มันเล็กๆ ครับหมุนด้วยความเร็วนะครับ สับละเอียดครับ ไม่มี ซูมอีก นะครับดูอีกรอบนึงนะครับรุ่นนี้นะครับ นะครับหมุนเร็ว เร็วปี๊ดเลยครับเต็มที่ นะครับ ยังไงจะขอฝาก เดี๋ยวตัวนี้ไว้ด้วยนะครับหลายสีหลายลายเรื่องสีเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับ เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวเทสให้ดู